ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
พี่น้องจ๋าวันนี้ฝนตกเนอะค่ะฝนตกเดี๋ยวยายสนนำภาพบรรยากาศมาฝากมีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆค่ะ
ตก ปลารักในการผจญภัย
มาว่าบอกมาว่า
เข้าป่าเข้าใจ
ยายยายหนูอยากดู อยากดูเอในบ้านของยายช่วยถ่ายทำมาให้ดูให้ชมหน่อย
ยายเข้าใจไออุ่น
ไม่ใช่อยากอวดบ้านเด้อพี่ๆน้องๆเพราะว่ามีลูกๆหลานๆ เอฟ ซี บอกมาว่าอยากให้ยายถ่ายทำในบ้านให้ดูหน่อยก็อยากเห็นในบ้านยายสนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายสนจะพาชมบรรยากาศเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เข้าป่าพี่น้องยายก็ตามไม่ได้เข้าป่าแต่เดี๋ยวนี่แหละค่ะมีแสงแดดออกเดี๋ยวเราก็เข้าป่าอยู่ดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะไม่ได้เข้าป่าอยู่ไม่ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวมาชมกันค่ะเดี๋ยวยายสนอธิบายให้ฟังว่าในบ้านของเรามีอะไรมั่ง
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
คุณตาบอกสวัสดีครับสวัสดีค่ะเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์
วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวยายสนถ่ายให้ดูค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ่ายภาพข้างนอกให้ดูด้วยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ร่วมสุขร่วมตั้งใจ เข้าป่าเข้าใจ รักกลิ่นอายฟินแลนด์
เป็นเป็นวันที่ยายสนกับคุณตามีความสุขมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่ามีความสุขมาก
ดินแด น ที่อบอุ่น งดงาม
ฝนเทมาตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะตอนนี้ยายสนถ่ายทำในช่วง
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
เก้าโมงสิบกว่านาทีค่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยว เห็นไหมคะ ทำไมถึงบอกว่ามีความสุขมากก็คือว่าเห็ดผึ้งจะออกนั่นเองค่ะเพราะว่าพวกเรารอฝนยายสนเคยบอกพี่ๆน้องๆเอาไว้ว่า ในช่วงอาทิตย์ที่สามหรือที่สี่ของเดือนสิงหาคมเห็ดจะขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้แหละค่ะสภาพในครัวของเรามี เอฟ ซี พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆบอกว่ายายยายถ่ายภาพในบ้านยายสนให้ชมหน่อยตอนนี้คุณตาบอกว่าฉันยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไม่เป็นไรเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของเราค่ะ อยู่ที่นี่เนาะค่ะ จะมีประตูสองชั้นที่เรามองเห็นอันโน้นค่ะ ที่ปิดเอาไว้อันนั้นจะเป็นประตูบานแรกข้างนอกค่ะ แล้วก็บานที่สองนี่จะเป็นข้างในค่ะ เพราะว่าเราจะมีประตูสองชั้น ถ้าไม่งั้นหน้าหนาวก็เอาความหนาวไม่อยู่ เก็บความหนาวไม่อยู่ค่ะ พอเราเข้ามานะคะ พี่ๆน้องๆ แทบทุกบ้านนะคะ ทุกบ้านก็ว่าได้เนาะค่ะ พี่ๆน้องๆ จะมี เห็นไหมคะ ที่แขวนเสื้อผ้าไว้ข้างนอกไว้ จากประตูอีกทางเข้านะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าพวกเราจะต้องใส่เสื้อผ้าในยามหน้าหนาวนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านหรือว่าเข้ามาก็จะต้องมาผลัดเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าหน้าหนาวจะหนาวมากค่ะ เราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าพวกเสื้อกันหนาว พวกรองเท้ากันหนาวอะไรเอ่ยจะอยู่ตรงนี้หมดค่ะ อยู่ทางเข้านี่เองค่ะ บรรยากาศในวันฝนตกค่ะ พี่ๆน้องๆ เมื่อกี้โอ้โหเทมาแรงมาก ตอนช่วงฝนเทแรงๆยายสนก็ออกมาจับภาพไม่ได้เนาะค่ะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าเสียงมันดังมากค่ะ ฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะ วันนี้ เหมือนบ้านเราไหมค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เห็นไหมค่ะ พวกเราก็จะมีนี่แหละค่ะ น้ำไหลตกๆเลยค่ะ พวกเราก็มีแบบนี้เหมือนกันค่ะ รองน้ำไว้ใช้นั่นเองค่ะ ไว้รดผักรดดอกไม้ อยู่ชนบทมีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวต่อไปที่เห็นต้นใหญ่ๆนี่นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ในช่วงที่ว่าฤดูใบไม้ผลิ พวกเราจะเรียกว่าดอกกลุ่มฝรั่ง ดอกกลุ่มฝรั่ง เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเมเปิ้ลนั่นเองค่ะ เป็นต้นเมเปิ้ลค่ะ ที่เราเก็บไปดองไปกินกันนั่นแหละค่ะ ไปแกงกันที่ว่าต้นผักกลุ่มฝรั่งมันคือต้นเมเปิ้ล เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนใบเปลี่ยนสีแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆบรรยากาศวันนี้ค่ะ วันนี้เยี่ยมชมบ้านยายสนค่ะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าเราออกป่าไม่ได้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ยายสนกับคุณตาพักผ่อนกัน อันนี้แหละค่ะ ทางเข้ารกๆนี่แหละค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ไม่ต้องอายกันนะคะ ความเป็นจริง อันนี้เวลาเราเข้ามาในบ้านเราจะต้องถอดเสื้อผ้าตรงนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆ พวกหมวกเราก็จะเอาไว้ข้างบน ถุงมือเราก็จะใส่ตะกร้าข้างบนค่ะ พวกเสื้อผ้ากันหนาวหรือว่าชุดทำงานเราจะไว้ตรงนี้กันค่ะ แล้วก็จะมีประตูชั้นที่สองเหมือนยายสนบอกเมื่อกี้นี่แหละค่ะ บ้านทุกบ้านนะคะที่ว่าบ้านเป็นหลังส่วนใหญ่จะเป็นกันอย่างกันนี้ค่ะพอเข้ามาก็นี่เลยค่ะจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงนี้รองทงรองเท้าก็ถอดกันตรงนี้ค่ะ คุณตาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคุณตาบอกว่าเดี๋ยวจะทำธุระนิดนึงอันนี้แหละค่ะเราสองคนตายายจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ การที่ยายสนอยู่ที่นี่เนาะค่ะมีแต่คุณตาคนเดียวเท่านั้นที่ว่าจะดูแลเรื่องกระดาษของพวกเราได้เพราะว่า ภาษานะคะภาษาฟินภาษาอะไรอย่างกันนี้เรายังไม่ ไม่แบบ ไม่ลึกถึงขนาดที่ว่าเราจะแปลได้ทุกตัวเนาะค่ะเนาะ ในธุระอย่าง ธุระ อะไรต่างๆมีแต่คุณตาจะเช็คแคร์ดูแลทั้งนั้นค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ช่วงนี้จะเป็น ส่วนหลังบ้านค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอันนี้ดอกไม้คุณตาปลูกเอาไว้แล้วเห็นไหมคะฝนเทหนักมาก ดอกไม้ของเรากำลังสวยงามเลยดอกสีเหลืองนะคะพี่ๆน้องๆล้มหมดเลย แต่ก็ดีใจค่ะที่ฝนตกเนาะค่ะ เพราะว่าพวกเรารอมานานแล้วเพราะว่ามันแห้งแล้งมานานค่ะพี่ๆน้องๆพวกเราก็รอว่าเมื่อไหร่เห็ดผึ้งจะออกสักทีวันนี้ สองสามวันแล้วค่ะฝนตกติดต่อกัน ตกตกหยุดหยุดแบบนี้ก็ถือว่าดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนห้องรับแขกค่ะพี่ๆน้องๆเป็น ที่ประจำของคุณตาก็จะดูทีวีอยู่ตรงนี้แหละค่ะ สำหรับยายสนส่วนใหญ่จะอยู่ในครัวมากกว่าค่ะ อันนี้คุณตาก็เป็นที่ประจำของคุณตา ยายสนไม่ค่อยได้นอนโซฟาหรอกค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าขยันเกิน อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกเด้อค่ะ ข้างหลังที่ว่าคุณตานั่งอยู่เราจะมีเตาผิงค่ะ จะมีเตาผิงทำไมถึงบอกว่ามีเตาผิงในช่วงหน้าหนาวนะคะ ซุมทำความอุ่นของเราจะ ไม่พอค่ะ เพราะว่านั่นแหละค่ะ ถึงเห็นกองฟืนของยายสนที่ว่าอยู่นอกบ้านกองฟืนใหญ่ๆเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าเราจะใช้ฟืนช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ เพราะว่าค่าไฟ เราก็เสียบอยู่นะคะ เพราะว่ามันแต่มันมันเอาไม่อยู่นะคะ ในช่วงที่ว่าลบ ลบยี่สิบกว่าอะไรอย่างกันนี้เราจะต้องสุมเตาผิงเนี่ยเช้าเย็นค่ะ พี่ๆน้องๆ อันนี้จะเป็นเตาผิงนะคะ ปล่องควันที่ว่าเราเห็นบนหลังคา ช่วงหลังคาด้านนอกนะคะ เราจะเอาฟืนใส่ตรงนี้ เดี๋ยวขี้เถ้ามันก็จะลงมา แล้วเราก็จะเอาขี้เถ้าออกในในช่วงตรงนี้นะคะ พี่ๆน้องๆ แต่สำหรับยายสนค่ะ ยายสนจะอยู่จุดนี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ยายจะนั่งโหลดคลิปตัดคลิปอะไรอยู่ที่นี่นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ อยู่ที่โซนในครัวนั่นเองค่ะ ยายสนกับตานะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราสองตายายแกอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ดูข้างนอกอาจจะหลังเล็กค่ะ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวยายสนให้ดูให้ชม มันจะมีห้องใต้ดินแล้วก็ ห้องบนดาดฟ้าด้วยค่ะ ประตูขวามือจะเป็นประตูห้องน้ำแล้วประตูที่ว่ามองเห็นอยู่ตรงไปนี่นะคะ จะขึ้นบนดาดฟ้าค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วประตูซ้ายมือค่ะ อันนั้นจะลงไปห้องใต้ดินห้องซาวน่าค่ะ แล้วส่วนนู้นก็จะเป็นห้องรับแขก อันนี้จะเป็นโซนในครัวค่ะ กับเสื้อสีส้มของยายสนเสื้อตัวโปรด เราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ เราสองตายาย บ้านหลังไม่ใหญ่ค่ะ แต่ยายสนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมีลูกๆและหลาน เอฟ ซี บอกว่ายายอยากดูดูข้างในบ้าน ถ่ายทำมาให้ชมหน่อย ยายสนก็เลย ถ่ายทำมาให้ชมเด้อค่ะ ไม่ใช่ว่าอยากอวดบ้านเด้อค่ะ เพราะว่าลูกๆและหลานขอมาค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูห้องซาวน่าห้องใต้ดิน เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็อีกอันนึงค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เห็นไหมค่ะ เราไม่ต้องใช้ตู้เย็นในช่วงที่ว่า อากาศเย็นอากาศหนาวเด้อค่ะ สำหรับกับข้าวหรือว่าอาหารบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพวกผักพวกอะไรเราจะไม่เอาไป ใส่ไว้ในตู้เย็นให้เกะกะเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้ ทางลงห้องใต้ดินค่ะ พี่ๆน้องๆ คุณตาก็ทำเป็นชั้นเอาไว้ตรงมุมของทางลงบันไดนะคะ พี่ๆน้องๆ เราเก็บอาหารกันไว้ค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรมั่ง วันนี้ลุยบ้านยายสนค่ะ ชมบ้านยายสน อันนี้มีสับปะรดอยู่หัวหนึ่ง ทำไมถึงวางไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าปูนมันเย็นค่ะ ในห้องนี้จะเย็นมาก อันนู้นก็เป็นหอม เป็นกระเทียม เป็นหัวแครอทอะไรพวกนี้ล่ะค่ะ เป็นพวกพริก มันก็จะเย็นมาก มันก็จะจัดเก็บได้เนาะค่ะเนาะ อันนู้นคุณตาเอาอะไรไว้เอ่ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แอบส่องของคุณตาไม่อายค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราอยู่กันแบบไหนเราก็ถ่ายทำให้ดูแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่น้องบอกว่าเอออยู่กันยังไง มีปลามุ้ยกูปลามุ้ยกูก็คือว่าปลาซาดินค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็มันของคุณตาที่คุณตาผัดใส่กับเนื้อนะคะ อันนี้ปลาซาดินที่คุณตา ทอดเอาไว้มาก ตอนเย็นเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ จะเป็นอาหารเที่ยงของคุณตานั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ ยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากค่ะ นี่เป็นทางลงของห้องใต้ดินค่ะ ไม่ใช่ขนมชั้นเด้อพี่น้อง มันซิกแซกมันเงา <laughs> อดไม่ได้อีกแล้วยายลุดแล้วพี่น้อง สระบุรีเลี้ยวขวาเด้อ ขอสระบุรีเลี้ยวขวาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นทางลงบันไดค่ะ คุณตา เอาสีเอาชะแลกเอาไอ้นี่มาลงสะเงาแวบเลยพี่น้องจ๋า ยายจะมีปัญหากับหัวเข่าในการเดินลงบันไดเด้อค่ะเวลายายเดินตรงๆไม่เป็นไรเดินขึ้นไม่เป็นไร ถ้าเดินลงน่ะยายจะมีปัญหามากกับหัวเข่า ที่มองเห็นว่าถังอะไรเอาให้ดูทุกจุดทุกมุมเลยค่ะพี่ๆน้องๆอันนั้นก็เป็นถังขี้เถ้าที่ว่าเราตักออกจากห้อง เตาซาวน่านั่นเองค่ะจากเตาซาวน่าเนาะค่ะ อันนี้เป็นไม้กวาดที่ว่า ทำมาจาก ต้นข้าวที่ทำขนมปังค่ะ ก็เอาไว้ปัดกวาดขี้เถ้านั่นแหละค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเห็นไหมคะเขาก็ทำเหมือนบ้านเราเหมือนกัน อันนี้จะเป็นทางเข้าห้องซาวน่าของยายสนค่ะ เดี๋ยวห้องซาวน่าตรงที่ว่าที่นั่งซาวน่ายายสนจะไม่ถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็นเด้อเดี๋ยวให้ไปดูเฉพาะเตาค่ะพี่ๆน้องๆทำไมถึงบอกว่ายายจะไม่ถ่ายให้ดูหมดอายเขาพี่น้องเดี๋ยวคนฟินเขาดูเนาะอืมอายเขา เพราะว่าคุณตาเอาหอมมาตากไว้ในนี้ส่วนใหญ่เขาจะตากกันนั่นแหละค่ะอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะพี่ๆน้องๆออกจากซาวน่าเราก็จะมาอาบน้ำกันตรงนี้ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่ว่าเตาซาวน่าของพวกเราเนาะค่ะทำไมถึงบอกว่า ซาวน่าอยู่ที่นี่มันหนาวค่ะ ซาวน่าจะเกิดจากฟินแลนด์นะยายสนจำได้ว่าเพราะว่าซาวน่าที่ว่า คนฟินแลนด์จะนิยมใช้กันแล้วทีนี้ เขาจะใช้กันเยอะที่เมืองไทยก็มีส่งไปขายค่ะเป็นตู้อบซาวน่านะคะอันนี้เป็นหินซาวน่าโดยเฉพาะเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงเอาหินใส่ อันนี้จะเป็นหินค่ะ แล้วทีนี้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเขาก็จะใส่อันนี้ค่ะ ยายสนจะเอาฟืนใส่ในช่องนี้เองค่ะพี่ๆน้องๆค่ะสำหรับคนที่ว่าเคยชมแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะคนที่รู้แล้ว นี่แหละค่ะจะเอาฟืนใส่ตรงนี้ แล้วเราก็จะจุดไฟหรือว่าติดไฟขึ้นมาแล้วทีนี้ในช่องตรงนี้นะคะเราจะตอนตอนที่ว่าเราติดไฟเนาะค่ะเราจะต้องดึงออกมานิดนึงให้อากาศเข้าเข้าตรงนี้ได้พออากาศเข้าเข้าตรงนี้ได้ แล้วทีนี้ควันก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว ไฟก็จะติดจะลุกขึ้นมานั่นเองค่ะถ้าเราปิดตรงนี้ไฟจะดับนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวแรงกดอากาศดันลงมาข้างล่างเดี๋ยวควันจะพุ่งออกมานี่เราก็จะขึ้นบ้านค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราจะต้องเปิดข้างล่างนี้ค่ะเราจะต้องเปิดข้างล่างนี้ให้ ให้อากาศมันเข้าเดี๋ยวมันจะดูดเข้าของเขาเองค่ะอากาศเขาจะดูดอากาศของเขาเองเพราะว่าปล่องควันเรามีอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะแรงกดอากาศของเขามันจะดูดของเขาขึ้นไปเองในปล่องควันที่ว่าอยู่บนหลังคาค่ะ เนี่ยเราจะต้องดึงถ้าเราปิดอย่างกันนี้ตอนช่วงที่ว่าเราเลิกแล้วคุณตาจะปิดเอาไว้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะให้ไฟมันดับนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะเตาซาวน่า เราถึงใช้ ฟืนกันเยอะค่ะ เวลาเราเข้านะคะ เราก็จะตักน้ำเราก็จะเอาน้ำมาใส่กระมังใส่อันนี้นะคะถังทองเหลืองทองแดงของเรานี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะตัก ตักเอาเป็นน้ำนะคะ เราก็จะตักน้ำ แล้วก็จะสาดน้ำลงไปในเตานี่ค่ะ เราจะสาดน้ำลงไปในนี้นะคะพอเราสาดน้ำลงไป หินมันร้อนได้ที่นะคะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวมันก็จะมีไอความร้อนขึ้นมานั่นเองค่ะเราก็นั่งบน บนนี่แหละค่ะแท่นที่ว่าเราทำเอาไว้นี่ค่ะยายสนไม่ส่องไปเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าคุณตาเอาหอมมาตากบนนี้นะคะเนาะเพราะว่าในช่วงเรา เราเข้าซาวน่าเสร็จหรืออะไรเสร็จในนี้มันจะมีความอุ่นค่ะพวกเราจะเอาผักเอาเห็ดเอาหัวหอมมาตากไว้ในนี้แหละค่ะมันก็จะจะแห้งค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าในช่วงนี้เพราะว่ามันจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะมันไม่มีแสงแดดแล้วมันก็จะชื้นอากาศชื้นค่ะพี่ๆน้องๆเราถึงใช้ซาวน่าหรือว่าเตาผิงในบ้านนั่นเองค่ะช่วยเอาความอุ่นทำความอุ่นแล้วก็มาตากเห็ดหรือว่าตากหัวหอมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกันแค่นี้ก็พอนะคะว่าคุณตาเอาไว้แบบไหน เพราะว่าบางทีก็คนบ้านนี้เขาชมอยู่ค่ะก็อยากอายเขาเนาะค่ะเนาะ
แต่สำหรับตู้ที่เห็นนี่แหละค่ะ อันนี้แหละค่ะมีประจำบ้านทุกบ้านค่ะพี่ๆน้องๆค่ะสำหรับคนที่มีบ้านหลังเดียวหรือบ้านเดี่ยวนะคะเขาจะมี ที่ปรับ ความร้อนของน้ำนะคะอันนี้เป็นที่ว่าเราจะอาบน้ำอุ่นน้ำเย็นเราจะปรับได้โดยตามใจชอบจะมีตู้ตัวนี้ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่เมืองไทยของเราก็มีค่ะที่ว่า บางบ้านเขาก็จะไปติดตั้งเอาไว้เนาะค่ะเนาะมันจะปรับน้ำเวลาเราอาบน้ำอยากอยากได้น้ำอุ่นน้ำเย็นอะไรแบบนี้แหละค่ะอันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาชมห้องนี้กันค่ะอย่าเพิ่งตกใจนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ อย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหนยายสนมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ยโน่นล่ะค่ะข้างนอกก็เต็มข้างในก็เต็มค่ะพี่ๆน้องๆ ฟืนของเราค่ะอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนี่ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะข้างนอกบ้านเด้อค่ะ ข้างนอกบ้านเราก็มีกองใหญ่ แล้วทีนี้สำหรับฟืนที่แห้งเสร็จแล้ว อันนี้เราจะเอาเข้ามาไว้ในนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่าเอาเข้ามาไว้ในนี้ในช่วงหิมะตกหรือว่าอุณหภูมิ หนาวมากๆนะคะ ไม่อยากจะออกไปหิ้วมาจากข้างนอกค่ะ เราก็ลงมาเอาที่ใต้ถุนบ้านเราเองค่ะ อันนี้อยู่ห้องใต้ดินเด้อค่ะ ฟืนทั้งนั้นค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตยายสนชีวิตในฟินแลนด์ยายสนถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมยายสนมาใหม่ๆค่ะ พี่ๆน้องๆยายสนก็กลัวว่าเมื่อไหร่จะหิ้วฟืนทีละตะกร้าตะกร้าได้มา เต็มห้องนี้เนาะค่ะ แต่คุณตาฉลาดถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนเคยได้ดูได้ชมเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ พวกเราจะเอาฟืนโยนมาลอดหน้าต่างตรงนู้นค่ะ เข็นรถมาแล้วก็โยนลงมาในนู้นค่ะ โยนลงมาแล้วก็มาเรียงกันตรงนี้อีกครั้งค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้จะเป็นห้องใต้ดินเด้อค่ะ มองทะลุหน้าต่างไปเราจะเห็นรั้วบ้านค่ะ พี่ๆน้องๆ แม่ถ้าบ้านเราไม่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเออจิมาถ่ายทำแบบนี้เออ กลัวค่ะ <laughs> กลัวอันตรายพวกภัย มืดเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ อันนี้แหละค่ะ คลิปนี้ยายสนก็นำมาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มีสับปะรดด้วย อันนี้ก็ส่องจากหน้าต่างอีกมุมหนึ่งก็เห็นเพื่อนบ้านแล้วก็แปลงผักของพวกเราด้วยค่ะ พวกมันของเรายังอยู่ในดินอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ขุดขึ้นมาค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายกับตาก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ครัวเล็กๆหม้อข้าวเล็กๆ อยู่กันสองตายายค่ะ เครื่องล้างจานก็แบบจิ๋วค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะยายสนกับคุณตาก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้ฝนตกแรงแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักมาสามครั้งแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวเห็ดผึ้งหวานก็คงจะออก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้ชมคลิปเก็บเห็ดยาวๆ เพราะว่าออเดอร์ของเบอร์รี่ก็หมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วค่ะ บางทีก็มีหลงเหลืออยู่มั่ง ถ้ามีเหลือ ถ้าว่ามีโทรมากริ้งเราก็ออกไปเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ไปหามาให้เขาเนาะค่ะเนาะ แต่พอดีพอดีเลยค่ะ ฝนเทมา แล้วทีนี้เห็ดก็จะออกบลูเบอร์รี่ก็หมด เห็ดก็ขึ้น อีทีนี้เก็บเห็ดกันยาวๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้ชมคลิปเก็บเห็ดกันยาวๆค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนรักทุกคนนะคะ กินข้าวกินน้ำกันหรือยัง กินเผื่อเด้ออยากกินผัดผักบุ้งพี่น้องวันนี้ กินเผื่อด้วยค่ะ